ธรรมกายไม่ใช่ดาวร้ายแต่ธรรมกายกำลังถูกใส่ร้ายธรรมกายคือฐานทัพทมใหญ่ถ้าล้มธรรมกายได้วัดเล็กวัดน้อยในต่างจังหวัดกระจ,จายหมดไปแน่ๆอยาตกหลุมพางพวกพิามารอาตมาไม่ใช่สิทธิวัดธรรมกายและก็ไม่เคยรับเงินจากธรรมกาย แต่เสียอัตมาได้รับบ้างก็คงจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งที่ธรรมกายส่งไปให้ในช่วงที่อัตมาอยู่ในสามจังหวัดชาแดนภาคใต้ก็เท่านั้นเองแต่อาตมารู้ธรรมกายเขามีระบบงานระบบจัดการที่ยอดเยี่ยมจริงๆอัตมาก็รู้อีกนั่นแหละว่าเจ้าอาวาสวัดทุกจังหวัดในประเทศไทยเรา ในวันที่เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันธรรมะสวนะในช่วงนั้นเป็นช่วงที่ยังไม่มีเด็จการธรรมกายเคยส่งมีกาเชื้อเชิญให้เจ้าวาดวัดทุกวัดไปที่วัดใหญ่ไปสวดมนต์ธรรมจักรท่านก็ถวายให้ท่านคนละห้าพันบาท เจ้าอาวาสวัดทุกวัดในประเทศไทยพูดติดตามห้าร้อยบาทที่อาตมาพูดไม่ได้จะทัวมุลคุณไม่ได้คิดอะไรที่มากไปกว่านี้แต่อาตมาอยากจะบอกว่าเจ้าอาวาสวัดทุกวัดในประเทศไทยเราคงจะต้องพิจารณาให้ถ่องแท้มีสติและปัญญาตีความให้แตก ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องแสดงความสามคัคคีทำกันแสดงการเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวในยามที่ศาสนาพุทธเราหรือฐานทัพทำใหญ่ของเรากำลังจะถูกใส่ร้ายกำลังที่จะตกอยู่ในสถานการณ์ที่คับขัน ถ้าเราร่วมแรงร่วมใจกันสามัคคีรำช่วยกันรับรองพญามารไม่สามารถที่จะล้มเราได้ก็ฝากถึงเจ้าวาดวัดทุกวัดสมควรจะสำนึกในบุญคุณหรือความกระตันยูล้คุณก็ขอฝากไว้ แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประกาศรัชนี้